สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการขยายแถวนะครับหรือขยายคอลัมน์นะครับใน Excel ให้เท่ากันนะครับแบบรวดเร็วทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับบางท่านอาจจะใช้วิธีการขยายแถวนะครับลักษณะนี้นะครับค่อยจัดทีละแถวทีละแถวไปนะครับ ทีนี้หรือจัด จัดคอลัมน์นะครับทีละแถวไปลักษณะนี้นะครับค่อยจัดไปทีละแถวนะครับหรือบางท่านอาจจะจัด ตัวนี้นะครับไปทีละแถวนะครับทีนี้หากเราต้องการที่จะจัดนะครับจัดให้คอลัมน์เนี่ยมันเท่ากันนะครับ แบบเร็วๆเลยยังไงทำทำได้ยังไงนะครับ วิธีทำนะครับก็ให้ท่านเอาเมาส์นะครับมาคลิกตรง ชื่อคอลัมน์มันนะครับนะตรงนี้นะครับคอลัมน์ A คอลัมน์ B C พวกนี้นะครับ คลิกแล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะครับนะกดเมาส์ค้างไว้นะครับแล้วก็ทำการลากนะครับนะลากไป จนถึงเซลล์ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วท่านเอาเมาส์ไป ชี้ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลูกศรสองหัวขึ้นมานะครับท่านกดเมาส์ค้างไว้นะครับแล้วก็ลองลากคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งออกมานะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับปล่อย จะสังเกตว่าตัว Excel นะครับมันก็จะจัดคอลัมน์ให้เท่ากันนะครับตามเซลล์ที่เราลากออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดคอลัมน์นะครับให้เท่ากันนะครับแบบเร็วๆนะครับทำไงนะครับ สำหรับแถวก็เหมือนกันนะครับนะท่านก็สามารถที่จะคลิกเมาส์นะครับ ตรงชื่อแถวนะครับ แล้วก็ทำการลากลงมานะครับลากลงมา พอได้ แถวที่เราต้องการแล้วนะครับก็ทำการเอาเมาส์ไปชี้นะครับจนเกิดลูกศรสองหัวลักษณะนี้นะครับ ก็คลิกนะครับกดเมาส์ค้างไว้นะครับทำการลาก ลากดูนะครับว่าเราต้องการที่จะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ละแถว เสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับนะปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะได้แถวเท่าๆกันนะครับ ถ้ายังอยู่ในการเลือกอยู่นะครับนะท่านสามารถที่จะเอาเมาส์ไปชี้นะครับแล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะครับ ย่อเข้าขยายออกได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับนะครับ ทีนี้หากต้องการที่จะจัดทั้งแถวทั้ง คอลัมน์พร้อมกันเลยทำยังไงนะครับ ให้ทำการเลือกชี้ทั้งหมดนะครับนะชี้ทั้งหมดที่อยู่ใน ในกระดาษทำการนะครับ วิธีการเลือกก็ให้ท่านเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับตรง ตรงจุดเนี้ยนะครับที่เป็น สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิก ปุ๊บลงไปนะครับนะมันจะเป็นการเลือก เลือกคอลัมน์นะครับ เลือกแถวนะครับ ทั้งชีตเลยนะครับตรงนี้จะถูกเลือกทั้งหมดนะครับนะ ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะถูกเลือกทั้งหมดนะครับ ทีนี้ท่านก็สามารถที่จะ ลากนะครับเอาเมาส์ไปชี้นะครับนะเป็นลูกศรสองหัวนะครับ แล้วก็ลากนะ ตัวนี้ก็เป็นลูกศรสองหัวเหมือนกันนะครับ ก็ลาก ได้เลยนะครับ ตรงเซลล์ที่เราเลือกมันจะเป็นการขยายขนาดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตรงคอลัมน์เนี่ยก็จะเป็นคอลัมน์ที่เราถูกขยายทั้งหมดนะครับ ถ้าเลื่อนออกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เลื่อนเข้าก็เล็กลงนะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนนะครับ ลักษณะเนี้ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะ เพื่อให้มันเตือนท่านนะครับ เวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ